สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมี Mercedes-Benz ตัว GLA นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 นะครับ รถคันนี้คือ Mercedes Benz GLA 200 ตัว Urban เป็นรถโมเดล W156 ครับ รถปี 2018 ไมล์ 50,000 กิโลเท่านั้นครับ ป้ายแดง2ล้าน1กว่าๆวันนี้เหลือไม่ถึงครึ่ง วันนี้เหลือเพียงแค่ 899,000 บาทครับ ทีนี้ก็มาครับเข้ามาดูรถคันนี้กัน ก่อนอื่นเลยผมจะให้ดูสภาพตัวสีก่อนเริ่มจากทางด้านหน้า นะครับ ทางด้านหน้า รถเนี่ยดูแลมาดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ แทบไม่มีตำหนิเลยนะคุณผู้ชม สภาพสีสมบูรณ์มากๆนะครับ มาดูต่อ ตรงนี้มีปะ อ๋อมีนิดนึงตรงนี้แทบมองไม่เห็นเลยครับ แทบมองไม่เห็นเลยนะฮะถัดมาดูต่อทางด้านข้างนะครับ ทางด้านข้าง สภาพสีดีไม่มีเบียดเฉียดชน และที่สำคัญตัวล้อครับ ผมสอนเสมอล้อฝั่งนี้ต้องดูไว้ เห็นไหมครับ ไม่มีการเบียดฟุตบาทมาก่อน ดูอีกฝั่งหนึ่งด้วย ตามมาตากล้องฝั่งนี้เลยเข้ามาเข้ามา เห็นไหมครับ ไม่มีเบียดเฉียดชนอะไรเลยนะครับ ผมบอกอย่างนี้นะครับ ด้วยรถยนต์ที่ ไมล์50,000เนาะและยิ่งเป็นรถนะครับที่ใช้งานในกรุงเทพมหานคร ไม่ได้ออกต่างจังหวัด ไมล์50,000เนี่ยอาจจะไม่มีคราบแมลงสะเก็ดหิน เหมือนรถที่วิ่งต่างจังหวัด รถวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยผมบอกเลยเผลอๆไปกลับรอบเดียวก็มีคราบสะเก็ดหินหรือแมลงที่ด้านหน้าแล้วนะครับ คันนี้น่าจะเป็นเน้นวิ่งใช้งานในเมืองนะครับ ก็เลยไม่ถูกสะเก็ดหินอะไรต่างๆ เลย สังเกตที่ไฟด้วยไฟเนี่ยขาวใสเท่ากันทั้งสองฝั่ง แล้วก็ไม่มีคราบสะเก็ดหินหรือรอยอะไรมารบกวนเลยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ข้อสำคัญเช่นเดียวกันกับ surface ตรงนี้นะครับ อะไรที่เป็น surface ไปผิวด้านหน้าเนี่ยดูได้เลยเห็นไหม ไม่มีสะเก็ดหินไม่มีคราบแมลงเลยนะโอเคเนาะแล้วก็ความเดิมของรถคันนี้ครับนี่ลายเซ็นที่กระจกนะครับ ลายเซ็นตรงนี้จะมี2ลายเซ็นสำคัญสำคัญนะครับ1ครับ Gottlieb Daimler แล้วก็ Carl Benz อย่างอันนี้จะเป็นลายเซ็น Gottlieb Daimler นะครับก็คือผู้ก่อตั้ง Mercedes นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดฝากระโปรงเลยดีกว่า รอแป๊บนะครับ นี่แหละก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนชอบซื้อรถป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วกัน ก็เพราะเรื่อง ความช้ำของรถเนาะแต่ก็มีข้อหนึ่งนะครับสำหรับรถป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ บางคนก็ใส่ป้ายทะเบียนกรุงเทพเฉยๆนะครับ แต่ใช้รถในต่างจังหวัดก็มี อันนี้เคยเจอเนาะแนะนำใครอยู่จังหวัดไหนผมแนะนำให้ใช้ป้ายทะเบียนจังหวัดนั้น เพราะว่าจะถูกนำไปบำรุงท้องถิ่นนะครับ เรื่องของภาษีพวกนี้นะฮะบอกว่าเวลาซื้อรถนะครับ ก็ดูสภาพเป็นหลักแล้วกันนะครับ ดูองค์ประกอบนะฮะ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับคันนี้เป็น Benz ก็จริงแต่ว่าต้องใช้ไม้ค้ำยันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,600 ซีซีนะครับ พละกำลังก็ 156 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ 7G เป็น Dual Clutch นะครับ เข้ามาใหม่ๆ ฝุ่นเกาะอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด แต่สภาพสวยอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับดูได้เลย น็อตไม่มีแกะขันไขใดๆ อาร์ค หัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับ หัวน็อตแล้วพวกนี้เวลาเราไปดูรถอย่าลืมนะดูว่าสีต่างไหมหัวน็อตเคยแกะขันไขไหม บางทีนะครับสิ่งที่คุณต้องทำต่อคือเอามือเนี่ย จับลงไปแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาดูว่าหัวน็อตขรุขระไหมนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะถูกเอาสีมาป้ายเกิดเจอคนเก่งๆเขาทำเนียนมากเราก็ต้องดูว่าขรุขระหรือเรียบลื่นเสมอไหมนะครับจากโรงงานเท่านั้นนะทางด้านนี้เช่นกันตรวจสอบเช่นกันนะครับเหมือนกัน ดูสีเอามือจับหมุนๆดูนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือน็อตฝากระโปรงนะครับซื้อ Mercedes-Benz อย่าลืมดูนะครับ serial นะครับด้านหน้านะครับ เลขคมชัดไหมเลขลึกไหมเลขสมมาตรไหมมีการบิดเบี้ยวไหม นะครับก็อันนี้ก็ดูไม่ยากเนาะมันสังเกตไว้นะครับ โอเคถัดมาดูนี่ต่อ กระจกมองข้างนะครับจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นแบบ2ชั้น Mercedes-Benz เนี่ยคิดค้นกระจกมองข้างแบบไฟเลี้ยว2ชั้นเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยเจ้าของรถดูแลรถมาดีมากๆเลยเห็นไหม แทบไม่มีตำหนิอะไรตรงนี้เลยเห็นไหมครับ สวยนะด้านบนมี roof rack มาพร้อมนะครับมาดูฝาท้ายกัน ฝาท้ายก็ด้วยสไตล์รถของเขานะครับก็เลยทำให้ทางด้านหลังเนี่ยต้องมี เขาเรียกที่ปัดนะที่ปัดกระจกนะครับเพราะว่า aerodynamic จะ พัดฝุ่นพัดโคลนมากองกันนะครับมันก็จะเลอะก็เลยต้องปัดนะครับรวมถึงว่านี่นะครับตรงกล้องมองหลังนะครับจะอยู่ใต้ฝาปิดนะครับเหตุผลเดียวกันนะครับไม่ว่าจะฝุ่นไม่ว่าจะโคลนหรืออะไรก็ตามจะมากองเนาะถ้าเป็นรถทั่วไปอ่ะใครใช้รถที่แบบกล้องอยู่ข้างนอกตลอดเวลานะจะสังเกตว่าบางทีนะครับยิ่งหลังฝนตกหรือไปต่างจังหวัดกลับมานะครับจะเห็นเลยว่ากล้องไม่ชัดแล้ว Mercedes ซ่อนไว้ใต้ฝาจะใช้ค่อยเปิดออกมากล้องจะชัดอยู่ตลอดนะครับทีนี้เปิดฝาท้ายกัน โทษครับ ปลดล็อกก่อน ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเนี่ย แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่ได้เป็น keyless เนาะก็ทั้งบ้านและประตูก็ไม่ได้เป็น keyless เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ฝาท้ายก็สามารถปิดด้วยไฟฟ้าได้นะครับที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับสภาพพรมเวลาซื้อรถอย่าลืมดูสภาพพรมสภาพพรมสวยๆนะครับอุปกรณ์ first aid อยู่ครบนะครับ เมื่อเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ที่ลากจูงแท่งฉุกเฉินอยู่ครบเลยนะครับ โอเค ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้ากดปิดได้เลยเข้าไปดูเบาะหลังกันเดี๋ยวให้ดูสภาพเบาะรับรองไม่ผิดหวังนะ สภาพเบาะคือสวยสวยเลยคันนี้ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังอาร์ติโก้นะครับสภาพสวยงามมากๆแล้วก็สามารถปรับพับได้นะครับ โอเคนี่ แล้วก็ตัว belt เนี่ยยังมี label มอกอยู่เลยนะครับ รถคันนี้นี่สวยใช้ได้เลยนะไมล์น้อยสวยแล้วก็นี่ครับมีช่องแอร์ด้านหลังให้มาพร้อมนะฮะ โอเคป่ะเบาะหน้าต่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คือคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะก่อนแล้วกันดูคอนโซลก่อนคอนโซลสภาพสวยๆเนาะ เพดานล่ะเพดาน เพดานไม่มีการเจิมนะครับโอเคนะแล้วก็ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะอันนี้เลขไมล์ 56,000 นะครับนี่ ในหน้าปัดบอกอยู่นี่เลขไมล์ นะครับ 56,000 นะครับ 56,000 โอเค push start สามารถเหยียบเบรกกดปุ่ม start ได้เลยนะครับ อุ้ยปิดเสียงปิดเสียง โอเค เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับขออนุญาตปิดเพลงไปก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับมา โอเค โอเค GLA นะครับพื้นที่ก็จะเหลือประมาณนี้แล้วกันผมสูง 181 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เพดานเนี่ยเขาเหมือนกับเบาขึ้นไปเนาะก็เลยทำให้พื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีการเจิมเลยเบาะก็เป็นเบาะหนังอาร์ติโก้นะครับแต่ว่าตัวรองต้นขาเนี่ยเป็นแบบปรับมือเนาะเป็นแบบปรับมือนะครับ หน้าจอตรงกลางนะครับก็สามารถควบคุมได้ด้วย jog wheel นะครับที่อยู่บริเวณนี้เนาะ ควบคุมเนี่ยหมุนจัดการอะไรได้เลยนะครับ เปิด media นะครับอะไรต่างๆนะครับ ดูการตั้งค่าตัวรถนะครับได้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็เป็น numpad ไฟฉุกเฉินนะครับ auto start stop นะครับ นี่นะแล้วก็แอร์นะครับแอร์นะครับมีโหมด auto แล้วก็แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาออกจากกันนะครับ นี่ก็จะมีช่อง power outlet นะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนตัว ใช้คำว่าตัวจุดบุหรี่แล้วกันแล้วก็ดูได้เลยนะผมให้ดู คือเจ้าของคันนี้ไม่เคยใช้มันจุดบุหรี่มาก่อนนะแต่ก็คือวางไว้ด้านข้างแหละก็คือทำให้อุปกรณ์ในรถมันยังครบถ้วนอยู่แต่ไม่เคยใช้น่าจะใช้เป็นเสียบไฟธรรมดานะมีช่องวางแก้วนะครับนี่3ตำแหน่งเนาะ นั่งวางแขนตรงกลางมีที่เสียบ USB นะครับถ้าอยากเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay ก็ต้องเสียบ Data จากในนี้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังครับเป็น multifunction เกียร์อยู่ขวามือแล้วก็มี Paddle Shift นะครับนี่นะครับกระจกออโต้ทุกบานกระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะ memory ได้3ตำแหน่งนะก็เซตไว้เลย1เป็นท่านั่งขับ2เป็นท่านอนรอลูกเรียนพิเศษอะไรก็ตามนะ3ก็เผื่อเอาให้ใครใช้ก็ได้หลักๆใช้2อันก็เพียงพอแล้วนะครับโอเคนะครับคุณผู้ชม นะ ก็ขอย้ำอีกทีแล้วกัน รถคันนี้คือ Mercedes Benz GLA 200 ตัว Urban โมเดล W156 นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้น ที่สำคัญสภาพสวยสุดๆ ถ้าใครอยากทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกวิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ